ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าจะขอกล่าวแนะนำตนเอง และกล่าวนำเสนอการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด และจะขอน้อมรับข้อเสนอแนะจากท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดี ข้าพเจ้า นางสาววิไลลักษณ์ แซ่โล้ ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนละหานวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษากำแพงเพชร ประวัติการศึกษา วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี กศบ วิชาเอก การศึกษาคู่ขนานพัฒนาสังคม มหาวิทยาลัยนเรศวร บรรจุเข้ารับราชการวันที่ 8 กรกฎาคม 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนดังนี้ 1. วิชาประวัติศาสตร์ ม.4 จำนวน 4 ชั่วโมง 2. วิชาสังคมศึกษา ม.6 จำนวน 8 ชั่วโมง 3. วิชาป้องกันการทุจริต ม.6 จำนวน 4 ชั่วโมง 4. วิชาป้องกันการทุจริต ม.5 จำนวน 2 ชั่วโมง 5. วิชาลูกเสือ ม.1 จำนวน 1 ชั่วโมง 6. กิจกรรมชุมนุม 7. โฮมรูม 8. เศรษฐกิจพอเพียง 9. สวดมนต์ การปฏิบัติงานพิเศษอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายได้แก่ 1. งานสำนักงานกลุ่มบริหารทั่วไป ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบด้านงานเอกสาร บันทึกข้อความ และขอใช้เงินตามโครงการต่าง ๆ ได้แก่ โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการป้องกันและลดความเสี่ยงโรคระบาดโควิด โครงการห้องเรียนน่าอยู่ น่ารู้ น่าเรียน โครงการปรับปรุงและซ่อมแซมครุภัณฑ์อาคารเรียน และข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนปลอดขยะ โดยได้รับผิดชอบจัดทำเอกสารส่วนต่าง ๆ ในรูปเล่ม และได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบดำเนินกิจกรรม อย.น้อย ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมจัดตั้งชุมนุม อย.น้อย และประชาสัมพันธ์ความรู้ ในขณะนี้ได้เร่งดำเนินการศึกษาเกณฑ์ประเมินโรงเรียน อย.น้อย เพื่อดำเนินกิจกรรมให้เป็นไปตามตัวชี้วัด 2. งานพิเศษในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม 1. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ซึ่งคะแนนโอเน็ตบรรลุตามเป้าหมาย คือ นักเรียนมีผลคะแนนโอเน็ตประจำปีการศึกษา 2564 สูงกว่าปีการศึกษา 2563 2. โครงการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้พิพิธภัณฑ์โรงเรียนละหานวิทยา ขณะนี้ได้จัดทำเพจพิพิธภัณฑ์โรงเรียนละหานวิทยา และดำเนินการปรับปรุงสถานที่ให้สวยงามเหมาะกับการเข้าศึกษาค้นคว้าของผู้เรียน 3. รับผิดชอบเพจกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ของกลุ่มสาระ 4. รับผิดชอบโครงการทัศนศึกษาของกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม 3. งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าเป็นที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/3 ได้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบปัญหาขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยการเสนอชื่อผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อเข้ารับการคัดเลือกรับทุนการศึกษาทุกปี ดูแลติดตามช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา และแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียนอย่างเต็มความสามารถ 4. ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวัน วันพฤหัสบดี โดยมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนหน้าที่ เช่น รับไหว้นักเรียนหน้าประตูโรงเรียนเช้าและเย็น หรือดูแลนักเรียนหน้าเสาธงเช้า 5. อยู่เวรยามช่วงกลางวัน ในวันหยุดตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายทุกครั้ง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานและปฏิบัติตนตามตัวชี้วัดการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ทำตามกฎระเบียบของข้าราชการ ปฏิบัติตามคำสั่งข้าราชการ มาปฏิบัติงานและกลับตรงเวลาราชการ โดยไม่เคยกระทำความผิดทางวินัย 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครู เช่น เข้าร่วมกิจกรรมวันไหว้ครู เข้าร่วมการอบรมพัฒนาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาต่างๆ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น งดใช้กระดาษ หันมาใช้ใบงานออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Live Worksheet ในการนำภาพใบงานส่งลงกลุ่ม Facebook ให้นักเรียนแก้ไขข้อความลงรูปภาพแล้วส่งใต้คอมเมนต์ เป็นต้น 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าส่งเสริมและให้กำลังใจลูกศิษย์เท่าเทียมกัน โดยการอบรม เสริมทักษะความรู้ และลักษณะนิสัยที่ดีงามให้แก่ลูกศิษย์อย่างเต็มความสามารถ เช่น อบรมแก้ไขปัญหาพฤติกรรมนักเรียน ติดตามผลการเรียนของนักเรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นครูที่ดี ตั้งใจถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ เช่น ฝึกฝนนักเรียนให้ไปแข่งขันทักษะความรู้ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ออกแบบการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้แก่ผู้เรียน เช่น การเคารพผู้ใหญ่อย่างถูกวิธี การจัดกิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเรียน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะต่างๆ อย่างเหมาะสม เช่น มีการเข้าร่วมการอบรมในรูปแบบออนไลน์ และได้เรียนต่อปริญญาโท สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นครูสู่ยุคดิจิทัล 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และยินดีให้ความร่วมมือในการทำงานเป็นทีมกับเพื่อนร่วมงาน เช่น การทำเอกสารต่างๆ การจัดสถานที่ การทำความสะอาดสถานที่ หรือการจัดกิจกรรมนันทนาการภายในโรงเรียน 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มใจ เช่น ทำงานเอกสารงานประเมินต่างๆ ภายในโรงเรียน 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้านำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การใช้แอปพลิเคชัน Plickers การใช้ Live Worksheet ในการทำใบงาน การใช้ WordWall ในการสร้างเกมให้ความรู้นักเรียน การใช้ Google Sites ในการจัดบทเรียนออนไลน์ ไว้สำหรับให้นักเรียนทบทวนความรู้ ข้าพเจ้า นางสาววิไลลักษณ์ แซ่โล้ จะพัฒนาตนเองต่อไปเพื่อให้เป็นครูที่มีศักยภาพ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ